สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับผมประธานบอยครับ วันนี้มีการเดินทางต่อเนื่องครับเมื่อเช้านี้ไปที่ แก่งคอย นะครับใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ คงอาจจะต้องใช้เสียงเบาหน่อยเพราะว่าอยู่ในที่สาธารณะนะครับไม่ได้อยู่ในห้องอัดเสียงหรือว่า ไม่ได้อยู่ ในพื้นที่ส่วนตัวนะครับก็มาออกคลิประหว่างรอเครื่องขึ้นผมจะต้องเดินทางไปที่เชียงใหม่ต่อนะครับช่วงนี้ชีพจรลงเท้าเหลือเกินนะฮะ เมื่อเช้าไปแก่งคอยไปดู มีคนเดินมาแซวบอกว่าเจ้านายให้ลงมาถามว่าใครไม่รู้ เข้ามาในพื้นที่มาโดนสังเกตการหรือเปล่าผมบอกท่านไปเรียนท่านนายอำเภอครับไม่ได้มาสังเกตการครับ เขาก็มาทำหน้าที่ของประชาชนก็ได้เข้ามาดูงานทั่วไปในฐานะประชาชนผู้หลักผู้ใหญ่วานมาหรือเปล่าเลยบอกไม่เกี่ยวครับผมก็มาในฐานะประชาชนเห็นแต่งเครื่องแบบทำงานกันวันเสาร์แล้วก็เลยเห็นว่าเฮ้ยมีกรณีไหนมาอำนวยความสะดวกประชาชนก็เลยรู้ว่ามีการจัดสถานที่เพื่ออำนวยความสะดวกเรื่องการเลือกตั้งนอกเขตนะครับพรุ่งนี้ก็จะเริ่มเลือกตั้งนอกเขตแล้วพวกคุณก็ไปใช้สิทธิ์กันนะครับไปใช้สิทธิ์กันล่วงหน้านะเพื่อสนับสนุนประชาธิปไตยนะครับ วันนี้เนี่ย ขออนุญาตเล่าให้ฟังครับพอดีเมื่อวานนี้มีกรณีคนส่ง inbox เข้ามาหาผมเนื่องจากเห็นบอกว่าประธานบอยสนิทกับด็อกเตอร์ชื่อดังท่านหนึ่งนะครับแล้วก็นักการเมืองชื่อดังท่านหนึ่งกำลังฮอต นะฮะว่า เป็นกรณีที่จะโดน ฟ้องครับโดนฟ้องหมิ่นประมาทนะครับเนื่องจากมีการวิพากษ์วิจารณ์คลิปฉาวคลิปหนึ่งเราใช้คำว่าคลิปฉาวก็ได้ครับเพราะเป็นคลิปที่บอกตรงว่าถ้าใครมองตามวิญญูชนทั่วไปมันก็ไม่ใช่คลิปที่ดีอ่ะมันก็เป็นคลิปที
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารขณะนี้สายการบินไทยไลออนแอร์เที่ยวบินที่ SL756 SL756 พร้อมแล้วที่จะเดินทางไปยั่งท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตเรียนเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้ที่ประตูทางออกหมายเลข 73 ประตูทางออกหมายเลข
เป็นคลิปส่วนตัวเป็นคลิปที่ถูก ดำเนินการมาเพื่อเป้าประสงค์ใดเป็นคลิปฉาวคลิปหนึ่งออกมาก็แล้วกัน ซึ่งก่อนหน้านี้อย่าลืมไปเลยนะครับว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่โด่งดังในโซเชียลกรณีที่
73กรุณาแสดงบัตรประจำตัวประชาชนและหนังสือเดินทางพร้อมกับบัตรที่นั่งต่อเจ้าหน้าที่ณประตูทางออกและพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินขอบคุณค่ะ
มีนักการเมืองใหญ่ ชื่อดังนะครับ ไป
Ladies and gentlemen, Thailand Flight SL756 SL756 bound for Phuket International Airport is now ready for boarding.
มีพฤติกรรมเฉาโชว์ กับนักเคลื่อนไหว สาว ผมก็ไม่ขอพาดพิง
We would like to invite all remaining passengers
ว่าเป็นใครก็แล้วกันนะครับ แต่วันนี้ผมมาพูดในฐานะสื่อมวลชนในฐานะที่
please board now at gate number 43, gate number 43, and please present your boarding card and passport to our staff at the boarding gate and to our cabin crew.
เป็นผู้ ที่ ต้องเรียน ตรงๆครับถ้าใครติดตามผมจะทราบดีว่าผมเคยโดนฟ้องคดีหมิ่นประมาทคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาแล้วผมก็ชนะมาทั้งศาลสูงแล้วก็ทั้งแพ่งทั้งอาญาที่ผมพูดอย่างนี้เพราะผมมั่นใจในกระบวนการความยุติธรรมและการเป็นวิญญูชนการเป็นผู้ที่มี
Thank you.
ศักดิ์และสิทธิ์ในการที่จะ ใช้สิทธิ์ของตนในเรื่องต่างๆได้ไม่ว่ากระทั่งสิทธิเสรีภาพในการพูดในการ ในการกระทำตามครรลองตนของสิทธิ์ของตนนะครับในการที่วิพากษ์วิจารณ์ใดๆในอนาคตหรือปัจจุบัน เพื่อเป็นสาธารณประโยชน์กับสังคมและเยาวชนได้แล้วพูดอย่างนี้ พอผมต่อสู้คดีนี้มาเนี่ยผมเลยรู้ว่ากระบวนการดังกล่าวเนี่ยความยุติธรรมมันมีอยู่เพียงแต่เราไม่ไปละเมิดสิทธิ์ใครไม่ไปใส่ความไม่ไปทำให้ใครเขาเสียหายมันก็สามารถที่จะดำเนินคดีได้ตามกฎหมายถ้าเรารู้ว่าเราโดนละเมิดนะครับที่พูดอย่างนี้เพราะว่าอะไรครับตอนนี้ปัญหาบ้านเมืองครับมันมีเยอะแยะมากมายต่างคนต่างหาเป้าประสงค์ในการที่จะทำลายดิสเครดิตฝั่งตรงข้ามไม่ว่าจะเป็นกรณีการโดนสาดโคลนข้อความอันเป็นเท็จหรือเป็นจริงอะไรก็แล้วแต่มันเข้ามาในระบบโซเชียล หาช่องทางไหนได้มันก็จะทำลายกันเดี๋ยวนี้ระบบการมีจรรยาบรรณระบบการเอื้อเฟื้อเกื้อหนุนการรักกันเหมือนเมื่อก่อนไม่มีแล้วครับตั้งแต่มีโลกโซเชียลเข้ามาคนเรามันก็จ้องทำลายกัน ไม่รักกันเหมือนก่อนแล้วนะครับหาช่องทางในการที่จะหาเศษหาเลยหาข้อต่อรองไม่ว่าจะธุรกิจไม่ว่าจะเรื่องส่วนตัวไม่ว่าจะเรื่องพรรคการเมือง ทั้งนั้นเลยครับ
นกแอร์สวัสดีค่ะสายการบินนกแอร์ต้องขออภัยที่จะเรียนให้ท่านทราบว่าเที่ยวบิน DD 8718 DD 8718 ซึ่งจอดระงับไปยังท่าอากาศยานนานาชาติแม่ฟ้าหลวงเชียงราย
ประเด็นที่ผมกล่าวมาเพราะว่าขอเข้าเรื่องอย่างหนึ่งก็คือว่า ผมจะพูดในฐานะที่ อย่างที่บอกครับผมโดนคดีแบบนี้มาก่อนผมขออนุญาตพูดในฐานะ
จำเป็นต้องล่าช้าเนื่องจากรอเครื่องบินขาเข้า
ผู้เชี่ยวชาญหรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือในฐานะที่ผู้มีประสบการณ์ด้านนี้
กำหนดเวลาออกใหม่คือเวลา
จะเล่าให้ฟังเตือนพวกคุณ แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ในทางที่ดีตามวิญญูชนผมถือว่าผมเป็นวิญญูชนคนหนึ่ง
14:55 น. กำหนดเวลาออกใหม่คือเวลา
ที่จะบอกเลยว่า
14:55 น.สายการบินนกแอร์ขออภัยในความไม่สะดวกมา
กรณีที่มีนักการเมืองทำคลิปหลุดออกมา
ณที่นี้นกแอร์ขอบคุณค่ะ
คลิปนี้โดนหลุด โดยการเป้าประสงค์ของ
นกแอร์ Good afternoon. นกแอร์ apologize to announce the delay of flight DD
บรรดา ฝั่งตรงข้ามทางการเมืองทำให้โดนเสียเครดิตหรือไม่
8718 DD 8718
ที่มีคลิปออกมากับ บุคคลที่เป็นผู้หญิง
to Chiang Rai International Airport due to late arrival of
นักเคลื่อนไหวรายหนึ่งนะครับ ทำให้เกิด ประเด็นวิพากษ์ วิจารณ์มากมายจนไปสู่กระบวนการที่มีสำนักข่าวออกมาพูดวิจารณ์
the incoming aircraft.
เรื่องนี้
The new departure time is 2:55 p.m.
ด็อกเตอร์ดังท่านหนึ่งออกมาพูดเรื่องนี้
The new departure time is
นะครับแล้วก็รวม ถึง นักการเมืองรุ่นใหม่ชื่อดังหัวหน้าพรรค
2:55 p.m.
ชื่อดังเวลานี้
No apologize for any inconvenience caused by the delay.
โดนฟ้องกันละกาวลูด เลยครับ
No Air, thank you.
โดนฟ้องกันในฐานะที่ว่าวิพากษ์วิจารณ์ในทางที่ไม่ถูกต้องผมก็เลยต้องมาขอแบ่งแยกตาม ระเบียบตามตัวบทกฎหมายคุณทราบก่อนกรณีที่ คุณจะดำเนินคดี ต้องยอมรับในข้อเท็จจริงก่อน เช่น คุณโดนเอาเสียงเนี่ย คุณโดนเอาคลิปวิดีโอเนี่ย ไปถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียล อย่างแรกที่คุณจะต้องดำเนินคดีก่อนเลยคือคุณต้องยอมรับก่อนว่าคลิปนี้เป็นคลิปคุณ คลิปนี้เป็นตัวคุณ คลิปนี้เป็นเสียงของคุณ ถ้าคุณยอมรับตรงนี้ได้หนึ่งคุณต้องยอมอายครับผมบอกตรงเลยวิญญูชนใครมองก็รู้ว่าอาย พอยอมอายเสร็จก็เกิดเป็นข้อเท็จจริงในการสอดรับว่าคุณยอมรับว่าเป็นตัวคุณ พอเป็นตัวคุณเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณถึงใช้สิทธิตามกฎหมายได้เพราะคุณเป็นผู้เสียหาย พอคุณเป็นผู้เสียหายแล้วก็เลยกลายเป็นว่าไอ้เรื่องดังกล่าวเนี่ยมันเข้าไปสู่กระบวนการยุติธรรมอย่างไรต่อล่ะเช่น จริงๆแล้วอ่ะถ้าให้มองจับประเด็นกันตามข้อเท็จจริงจริงๆอ่ะเรื่องเนี้ยนะครับต้องไปดำเนินการกับผู้ที่นำข้อมูลมาเผยแพร่ในอินเทอร์เน็ต ด้วยการใช้สิทธิ์ทางกฎหมายฟ้องร้องดำเนินคดีเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์ การนำสื่อมกอนาจารนำมาลงนะครับแล้วในเรื่องของกรณีอายุความที่คุณจะต้องดูเรื่องของกรณีหมิ่นประมาทให้คุณได้รับความเสียหายด้วยอันนี้เป็นกรณีที่ดำเนินคดีอาญาได้ต่อเนื่องครับกับผู้ที่เอาลงไปดำเนินการโพสต์ให้เสียหาย แต่เนื่องจากเครื่องไม้เครื่องมือในประเทศไทยหรือคุณฟังดีๆนะหรือกระบวนการการทำงานของเจ้าหน้าที่ไทย คุณสังเกตถ้ามึงด่านายกูถ้ามึงด่าผู้นำรัฐบาลหรือมึงด่าผู้มีบารมีในประเทศไทยที่สั่งหน่วยงานหรือหน่วยงานจะทำงานเพื่อประจบสภ.ให้จับผู้ร้ายมาดำเนินการได้
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารประจำจากท่าอากาศยานสายการบินไทยแล้วในเที่ยวบินที่ SL 756 SL 756 ซึ่งส่งทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ต
ปอท. หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องใดๆก็ดีที่มีอำนาจทางกฎหมาย จะใช้เครื่องมือจริงๆหรือไม่มีเครื่องมือหรือใช้ความสามารถในการที่จะวิ่ง เพื่อที่จะเก็บเคสเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ย
ขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่ใช้นามว่าคุณสิริภา
ได้สนองในการที่ว่าเจ้านายสั่งมาเอาใจ
คุณสิริภาและ คุณ
เจ้านาย
เซอร์เกรคุณเซอร์เก
เขาจับดำเนินคดีได้ภายใน3วัน5วันทั้งนั้นแหละ
กรุณา
แต่ถ้าเป็นกรณีที่ประชาชนทั่วไปเขาโดนหมิ่นโดนเหยียดหยามทำให้เสียหาย
ติดต่อเจ้าหน้าที่ท่าอากาศยานณประตูทางออกหมายเลข 43 ณประตูทางออกหมายเลข 13 ขอบคุณค่ะ
คุณร้องไปเถอะผมก็เป็นคนหนึ่งที่สามารถพูดเรื่องนี้ได้เพราะผมก็เคยโดนละเมิดเคยโดนดำเนินการแต่ผมเข้าไปหาหน่วยงานปอท.ไปหาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ช่วยดำเนินคดีหาคนกระทำความผิดมาดำเนินคดี ส่วนมากก็เฉยส่วนมากผมก็ต้องไปสืบข้อเท็จจริงเองทั้งนั้นแหละ พอเกิดประเด็นอย่างนี้เสร็จมันก็เลยเกิดการเหนื่อยในการที่จะไปร้องดำเนินคดีกับคนไหนล่ะที่กูจะรู้ว่ามันเป็นคนโพสต์คนไหนล่ะที่กูจะไปใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่กูก็ไม่มีเพราะกูก็ไม่รู้ว่ามันเป็นใคร สุดท้ายก็เลยเกิดกระบวนการการไปไล่ฟ้องกับคนที่เอาคลิปนี้มาวิจารณ์ครับ มันก็เลยเกิดการฟ้องที่ถามว่าถูกคนหรือผิดคนก็ไม่รู้ แทนที่คุณจะฟ้องไอ้ต้นเรื่องคนเอามาลงแต่ในเมื่อเครื่องไม้เครื่องมือหรือความสามารถคุณไม่ไปสามารถไปหาไปสืบมาได้ว่าใครเป็นคนเอาเรื่องนี้มาลงคุณก็ไปไล่ฟ้องกับไอ้คนที่ไปวิพากษ์วิจารณ์ครับ มันก็เลยเกิดการหักเหของคดีความคุณฟังดีๆ เพราะเกิดความหักเหของคดีความคือคุณก็ไปฟ้องคนวิจารณ์ซะหนึ่งบางคนก็มองว่าฟ้องแก้เกี้ยวสองบางคนก็ไม่รู้ว่าไม่ฟ้องต้นเรื่องก็ไปฟ้องไอ้คนที่แม่งเอาคลิปกูมาไม่ได้กูก็เอาฟ้องไอ้คนวิจารณ์กันละกัน เพราะสุดท้ายแล้วต้องมาแยกแยะดูว่าเขาวิจารณ์ในทางที่ดีหรือทางที่ไม่ดีหรือตามวิญญูชนที่เขาดูแล้วเขาต้องพูดได้แบบไหนแล้วพูดแล้วมันไปกระทบสิทธิ์คุณหรือไม่ ต้องมาแยกประเด็นย่อยอีกครับ พอแยกประเด็นย่อยเสร็จมันก็จะเกิดกรณีว่าเฮ้ยวันนี้ประเด็นหลักมันเป็นอย่างนี้วันนี้ประเด็นย่อยมันเป็นอย่างนี้ผมยอมรับฉันยอมรับหนูยอมรับว่ามันเป็นเสียงหนูเป็นคลิปหนู หนูก็เกิดความเป็นผู้เสียหายแต่หนูต้องอับอายก่อนละพอมันเข้าองค์ประกอบความเสียหายใครไปวิจารณ์ให้เสื่อมเสียถ้าเขาวิจารณ์ตามข้อเท็จจริงตามวิญญูชน เขาไม่ผิดหรอกครับแต่ถ้าเขาวิจารณ์โดยความรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้นี่ไม่ท่าไม่สวยเลยไอ้นี่หน้าตาอย่างนี้มีผัวได้ไงวะไอ้นี่แม่งไอ้นั่นอันนี้ผมสมมุตินะครับไอ้นี่แม่งไอ้นั่นคือใส่ไข่เล่าความสอดแทรกเอฟเฟกต์เยอะแยะมากมายแล้วเขาเสียหาย นอกจากความเป็นจริงที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าคลิป ไอ้นั่นน่ะไม่ใช่วิญญูชนเขาเรียกสันดานชน สันดานในพวกทำให้ชาวบ้านเขาเสียหายจากสิ่งที่เขาโดนกระทำอยู่ ไอ้สิ่งเหล่านี้ต่างหากครับมันทำให้เกิดกรณีว่าเฮ้ย นั่นแหละคุณไปละเมิดเขา แล้วเอาคลิปไปต่อเนื่องเอาไปแชร์ไอ้ตัวแชร์เนี่ยตัวโดนผมจะบอกเลยเพราะเขาจับต้นเรื่องไม่ได้เขาจับคนแชร์เพราะคนแชร์เนี่ยส่วนมากจะถูกจับได้เสมอแหละ พวกคุณเองก็ต้องแยกแยะให้ถูก เพราะไม่งั้นเนี่ยผมบอกเลยครับถ้าเกิดกรณี การวิพากษ์วิจารณ์ด้วยความเป็นวิญญูชนวิพากษ์วิจารณ์ในข้อเท็จจริงที่เขาวิพากษ์วิจารณ์ไปได้โดยกฎหมายและมีกฎหมายบางอย่างคุ้มครองเขา หรือสามารถทำให้เขาสามารถวิพากษ์วิจารณ์ในฐานะวิญญูชนและเขาแก้ต่างในระบบแก้ต่างในกระบวนการชั้นศาลได้ว่าเขาไม่ได้มีความผิดเขาวิพากษ์วิจารณ์เขาพูดในฐานะเขาเป็นนักข่าวเขาวิพากษ์วิจารณ์ในฐานะครรลองตนหรือ เขาเรียกอะไรนะหรือ ข้อเท็จจริงที่เป็นวิญญูชนเขามองกันเขาจะมองกันยังไงหรือเตือนสังคมในฐานะเป็นสื่อกลางบนโซเชียลหรือบนสื่อกลางในการพูดให้ เยาวชนและสังคมได้รู้ข้อเท็จจริงและป้องปรามสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตถ้าเขาแก้ต่างสิ่งเหล่านี้ได้เพราะความเป็นจริงในการพูดมันเป็นอย่างนั้นน่ะ เขาก็ไม่เข้าข่ายผิดหมิ่นประมาทหรอกครับ เพราะนั้นผมไม่ให้ดึงสติทั้งสองฝ่ายนะครับไอ้ฝ่ายที่กำลังกระทำการล่วงเกินหรือละเมิดจนเกินไปตีไข่ใส่ความจนเกินไปทำให้เขาเสียหายก็ต้องหยุดไม่งั้นคุณโดนพรบคอมพิวเตอร์ด้วยหรือเปล่าถ้าคุณแชร์หรือคุณวิพากษ์วิจารณ์ละเมิดเขาด้วยการผิด ทางกฎหมายอาญาเรื่องของการหมิ่นประมาทและหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาหรือเปล่าหรือคดีแพ่งหรือเปล่านั่นคุณต้องหยุดครับ คุณจะได้ไม่ผิด คุณจะได้ คุณจะได้ดำเนินกิจกรรมในการเป็นผู้สื่อข่าวหรือดำเนินการได้ถูกผมหมายถึงทุกสำนักนะเพราะผมต้องพูดเรื่องจริงครับเราโกหกกันไม่ได้เรื่องพวกนี้ประธานบอยไม่เคยโกหกพูดเรื่องจริงครับผมมีประสบการณ์ผมบอกพวกคุณได้ ส่วนคนที่ฟ้องคดีก็เหมือนกันตั้งตัวตั้งหลักก่อนแล้วดูก่อนว่าข้อเท็จจริงที่คุณไปยอมรับเนี่ยมันยอมรับว่าเป็นตัวคุณหนึ่งคุณต้องยอมเสียหายแล้วล่ะผมเข้าใจสองพอคุณเป็นผู้เสียหายแล้วคุณต้องการจะหยุดยั้ง
นกแอร์สวัสดีครับสายการบินนกแอร์ต้องขออภัยที่จะเรียนให้ท่านทราบว่าเที่ยวบินที่ DB 7514 DB 7514 ซึ่งจะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ต
คุณก็ต้อง ดำเนินคดีตามกฎหมายผมก็เข้าใจ แต่ถ้าวันนี้เนี่ย คุณดู ว่าคุณจะไปสอดรับในข้อเท็จจริงในการไต่สวนมูลฟ้อง
จำเป็นต้องล่าช้าเนื่องจากรอเครื่องบินขาเข้า
ว่า คุณโดนละเมิดคุณต้องนำสืบแบบไหน
กำหนดเวลาออกใหม่คือเวลา
คุณโดนละเมิดในการพูดจาให้คุณเสียหายเพิ่มเติมไปจากเดิมจริงหรือไม่
15:35 น. กำหนดเวลาออกใหม่คือเวลา 15:35 สายการบินนกแอร์ต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้ครับนกแอร์ขอบคุณครับ
หรือว่าสิ่งที่คุณยอมรับในข้อเท็จจริงไปแล้ว โดยคุณก็ยอมที่จะให้เรื่องมัน คือคุณเข้าใจไหมเรื่องผู้หญิงถ้าโดนกล่าวหาในทางที่เสียหายเรื่องของกรณี
นกแอร์ไท Hong นกแอร์ Good afternoon. Nok Air apologizes to Announce the delay of flight DD7514,
ทาง ทางสื่อที่เป็นข่าวประเภทเนี้ย มันไม่ค่อยคุ้มหรอกครับเช่นคุณต้องไป เล่าเรื่องไปเล่ารายละเอียดต่างๆกับชั้น
DD7514 to Phuket International Airport
พนักงานสอบสวน
due to late arrival of the incoming aircraft.
ไปเล่าเรื่องเล่ารายละเอียดต่อกระบวนการในชั้นศาล
The new departure time is
คุณต้องเล่าในสิ่งที่คุณ
3:15 p.m.
ประสบพบเจอแล้ว
The new departure time is 3:15 p.m.
มันขื่น ขมหัวใจอ่ะคุณเข้าใจปะ ผู้หญิงโดนแบล็กเมย์มันน่าสงสาร
Nok Air apologizes for any inconvenience caused by this delay.
นะผมบอกตรงๆ ต้องไปเล่าเรื่องพวกนี้แล้วสุดท้ายมาศาลสั่งยกหรือสมมุติ
Nok Air, thank you.
คู่กรณีไม่ผิดแต่คุณต้องเล่าความเรื่องนี้แล้วคุณเข้าไปในระบบ ศาลยุติธรรมเขาไม่ได้แยกบัลลังก์อยู่แล้วเวลาคุณเข้าไปเนี่ยส่วนมากจะมีหลายคดีในการที่จะต้องสืบจะต้องอะไรในกระบวนการศาลถ้าคุณเคยขึ้นศาลคนเคยขึ้นศาลจะเข้าใจ ในกระบวนการศาลในศาลบัลลังก์ไหนถ้าต้องพิจารณาคดีคุณมันก็จะมีหลายๆคดีมาร่วมพิจารณาทุกคนเข้ามาอยู่เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็อันตรายเราไม่มีสิทธิ์รู้เลยว่าฝั่งตรงข้ามจะหาวิธีการเข้าไปในบัลลังก์ในตอนสืบแล้วไปอัดภาพวิดีโอหรือไปละเมิดอำนาจศาลทำให้นู่นนี่นั่นมีปัญหาแล้วเอาพวกคุณมาเผยแพร่เดี๋ยวนี้มันทำกันเยอะแยะเพจอวตารเอามาลงข้อเท็จจริงที่ไม่จริงแล้วไปเอาความ ไปเอาเรื่องที่คุณจะต้องไปพูดในศาลออกมาเผยแพร่ ทั้งบางครั้งก็เป็นเชิงเทคนิคบางครั้งก็เป็นเชิงข้อเท็จจริงแต่เขาได้ผูกเผยแพร่แค่ในศาลน่ะ แต่ไอ้พวกคนหวังในทางที่ไม่ถูกแล้วคิดว่าจับมือใครดมไม่ได้ก็ไปแอบบันทึกคลิปแอบบันทึกคำให้การพวกคุณออกมาเผยแพร่คุณก็เหนื่อยอีก คุณก็เสียหายเพิ่มเติมอีก ผมพูดถูกไหมครับเพราะเดี๋ยวนี้มันระวังกันยากหลายเรื่อง เพราะเรื่องเหล่านี้ถ้าคุณไม่คิดกันให้ทันคุณหลง ประเด็นไปเป็นเหยื่อทางอาชญากรรมไปเป็นเหยื่อทางการเมืองไปเป็นเหยื่อกับฝ่ายบุคคลตรงข้ามให้ชีวิตมันเหลวแหลกสุดท้ายคดีคุณก็ไม่คืบ คดีไม่สมหวังดังที่คิดในการร้องหาความยุติธรรมแต่คดีที่แตกออกไปแม่งก็กลับเยอะขึ้นความอับอายที่มีมากขึ้นก็เกิดการตีแผ่ทั้งที่บางคนอยากให้เรื่องเงียบด้วยซ้ำคุณเชื่อผมเถอะ วันนี้ประธานบอยพูดในฐานะสื่อมวลชนวันนี้ผมพูดในฐานะให้ประชาชนฉุดรั้งในความคิดผมพูดในฐานะให้เยาวชนได้คิดได้ตระหนักได้ผมมาพูดในฐานะครรลองตนและวิญญูชนและผู้มีประสบการณ์ด้านนี้มาก่อนผมอยากให้ทั้งสองฝ่ายฉุกคิด แล้วก็ร่วมกันพิจารณาในสิ่งที่เกิดขึ้นจริงอย่าได้เป็นเหยื่อหรืออย่าได้ทำการสนองในสิ่งที่แก้ เกี้ยวหรือทำอะไรไปแล้วมันจะบานปลาย
Attention please, attention. Paging for passenger named Mr.
ผมพูดได้แค่นี้ครับ
Romain Biden.
เพราะนั้นเนี่ย
Mr. Romain Biden,
ผมถือว่าเป็นคนคนหนึ่งที่อยาก
passenger of Nok Air flight DD7514,
ฉุดรั้งความคิดพวกคุณนะเวลาเกิดเรื่องขึ้นมาจะได้ไม่หลงประเด็นทำให้เสียหายกันเพิ่มเติม
DD7514. Could you please contact ground staff at gate number 41,
แล้วทำคดีกัน ไม่ถูกพวกคุณก็จะมีแต่ปัญหา
gate number 41 Nok Air, thank you.
สนอง สื่อไปก็เท่านั้นสนองนายทุนไปก็เท่านั้นสนองความเมามันของสังคมไปก็เท่านั้นแต่สุดท้ายแล้วกลับมาฉุกคิดเถอะครับ สรุปนะครับสื่อมวลชนเขามีหน้าที่วิพากษ์วิจารณ์ได้แต่ต้องพอเหมาะพอควร เขาแชร์รายละเอียดที่มันเป็นเท็จไม่ได้เขาแชร์ในความไม่เหมาะสมไม่ได้แต่เขาพูดในฐานะฉุดรั้งทางความคิดและวิญญูชนและวิพากษ์วิจารณ์ตาม ความถูกต้องข้อเท็จจริงที่เกิดจริงปรากฏตรงหน้าและทำให้สังคมไทยได้ฉุดคิดฉุดระวังตามครรลองตนและ สังคมโดยรวมเขาสามารถพูดได้ แต่ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุณต้องยอมรับในข้อเท็จจริงคุณต้องอับอายเพิ่มไหมหรือคุณมีความรู้สึกว่าคุณจะต้องฟ้องร้องดำเนินคดีไปคุณแก้ต่าง ในกระบวนการได้ขนาดไหน ข้อเท็จจริงมันนำพาไปสู่ให้คุณได้พิสูจน์ว่าตัวคุณเองโดนละเมิด ต่อเนื่องจากผู้ที่ ดำเนินการ ได้เป็นตัวจริงที่มันทำคุณหรือเปล่าหรือว่าเขาเป็นเพียงแค่ ส่วนหนึ่งที่คุณไม่สามารถจะไปดำเนินคดีกับอีกตัวจริงได้คุณเลยมาดำเนินคดีเอากันภายหลังเกี่ยวกับเรื่องของพวกนี้ ผมก็อธิบายค่อนข้างชัดนะคลิปเนี้ยก็พึงระวังกันให้มากผมก็จะต้องเดินทางไปเชียงใหม่แล้วเช้าอยู่สระบุรีบ่ายกับเชียงใหม่งานรออีกตึมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ